แดกแม่งเลย
เสี่ยครับเสี่ยครับ
ฮะ
ผมอยากขายรีโวสักคันหนึ่งเสี่ยมีโปรโมชั่นอะไรให้ลูกค้าไหมครับ
เอาตอนนี้เลยเหรอ
เอาตอนนี้เลยครับเสี่ยอยากขายครับ
ไม่รอให้กูชนะมันก่อนนะ
เสี่ยชนะอยู่แล้ว
โอ้โหนี่แดกโชว์ไปเลยเอาแดกดิกินดิ มึงกินดิสองต่อครับอ่ะไปต่อเลยมาโตโยต้ารีโวหรือเปล่า
รีโวครับเสี่ย
เออไปดูคันไหน
นู่นเลยครับสีดำ
คันไหนคันนี้ป่ะ
ใช่ครับ
คันนี้
รีโวครับสีดำ
คันนี้เอาไม่ใช่คันนี้โตโยต้ารีโวนี่นะปีสองพันสิบเจ็ด
ใช่
สองจุดสี่ตัว E ราคาสี่เก้าเก้าปิ่นอยากขายไหม
อยากขายครับเสี่ย
เอาแบบทีเดียวจบเลยนะ
ครับขอโปรโมชั่น
สำหรับ ปิ่นคนเดียวเลยผมจะไม่ให้คนอื่นขายราคานี้เด็ดขาดถ้าใครจะซื้อต้องมาซื้อที่ปิ่นเท่านั้นโอเคไหม
สวยๆเลยครับ โอเคครับเสี่ย
เดี๋ยวคลิปนี้จะใส่เบอร์ปิ่นด้วยเอาใจเซลล์หน่อยนะครับ เป็นแคปตัวเตี้ยโอ้ใหม่มากใหม่มากราคาป้ายสี่เก้าเก้าปิ่นให้ลูกค้าดูหน่อยว่าของเราของสดของดีขนาดไหน อ่ะอย่างนี้
เบาะหนังด้วยครับเสี่ย
สำหรับปิ่น เปิดแคปให้ลูกค้าดูหน่อย โอ้โหบอกแคปใหม่เอี่ยมโอ้โหเพิ่งซื้อมาเนี่ย <laughs> บอกแคปเพิ่งถอยมาเลย อ่ะมาคุยเลยเอางี้นะใครเร็วคนนั้นได้ไปติดต่อมาเซลล์ปิดให้โปรโมชั่นอยากให้เซลล์มีตัวเลขอยากให้เซลล์มียอดนะครับจัดไปฮะสี่เก้าเก้าคันนี้สี่เก้าเก้าไม่ขายครับขายสี่เจ็ดเก้าฮะพอไหม
ไม่
ไม่พออีกอะสี่เจ็ดเก้าไม่ขายขายสี่หกเก้าฮะ
พอไหมครับเสี่ย
ไม่พออีกอะสี่หกเก้าไม่ขายขายสี่ห้าเก้าครับ
พอแล้วเสี่ย
ไม่พอเหรอเอาไปสี่ห้าถ้วนนะสี่แสนห้าคันนี้ขายไป
โอ เคครับ
สี่แสนห้าหมื่นบาทสภาพโคตรใหม่ปีสองพันสิบเจ็ดปิ่นผมจัดให้แล้วนะคันนี้ต้องออกภายในสามวันห้าวันนะถ้าไม่ออกกูหักเงินเดือนมึง นี่ลดราคาอย่างนี้นะ
ต้องอ้อนวอนลูกค้าแล้วครับเสี่ย
ลูกค้าด่วนๆครับโอเคฮะเดี๋ยวไปเล่นหมากก็ต่อไปกินมันต่อ